อ่ะมาถึงที่ลัคนาราศีตุลแล้วค่ะ
ฮ่าฮ่า
อ่า
เคาะเนี่ยเอาฮ่าฮ่ารอเลย
นี่ 55อ๋อ55ต้องเคาะไปด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มันติดไปเลยผมเนี่ยไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวนี้เวลาก็ฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยชอบ
อ่ะหนูขออีกรอบหนึ่งต่อไปเป็นลัคนาราศีตุลฮ่าฮ่า
นะครับ ฮ่าฮ่า
เสียงใสกิ้งกิ้งเลยนะคะ
ทำเป็นเบิกบานไปเถอะรู้ไหมตุลเนี่ยปี65เนี่ยไม่ธรรมดา
อุ๊ย
ตุลหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะโอเคโอเค ชาวลัคนาราศีตุล นะครับ คุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน
ค่ะ
ดาวศุกร์คือวีนัส แต่ใจความสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วจะพูดทำไม พูดไปเถอะ สำคัญมากชาวตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ปีหน้านี้ดาว ราหูย้ายมาเล็งลัคนาราศีตุลมาอยู่กับดาวมฤตยู
ค่ะ
เป็นหนึ่งปีที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะพบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายในชะตาชีวิต และอีกอย่างหนึ่งคือดาวพฤหัสก็ย้ายไปอยู่นะครับในตำแหน่งเกษตราธิบดีแต่อยู่ในเรือนอริ ซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังแต่บอกไว้ก่อนว่า ชาวลัคนาราศีตุลนั้นในปี 2565 เป็นปีแห่งการเริ่มต้น change หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆไป ได้อาชีพหรืออะไรก็ตามที่ทำเงินให้กับตัวเองได้มากขึ้น
อืม
หรือไปพบช่องทางต่างๆที่สามารถที่จะ เป็นทางที่ทำให้ตัวเองนั้นเป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้น แต่เป็นปีที่เหนื่อยเหนื่อยเลยนะฮะของชาวลัคนาราศีตุล และชาวลัคนาราศีตุลนั้นปีหน้าหาตังค์ได้เยอะมาก แต่ รายจ่ายก็รออยู่เยอะมากส่วนใหญ่มันเป็นรายจ่ายที่มาจากการขยับขยายธุรกิจ เช่นสมมุติว่าเราเป็นคนที่ สมมุตินะ
ค่ะ
ปลูกบ้านสร้างบ้านขายหมดเลย
ค่ะ
แต่ เฟสต่อไปไม่อยากจะกู้แบงค์เยอะอยากจะใช้เงินส่วนตัวที่ได้มาก็เงินก็ไปลงตรงนี้อีก
อ๋อเหมือนแบบว่าเอาเงินไปต่อยอด
ไปต่อเงิน นี่ผมพยายามเปรียบเทียบให้ฟังหรือทำธุรกิจอย่างหนึ่งขายดีมากอินคัมดีมากลูกน้องเยอะ
ค่ะ
ไปไปมามาธุรกิจมีการขยายต้องจ้างลูกน้องเพิ่ม
อืม อืม
ทำ product เพิ่มหรืออาจจะทำเป็นที่เก็บสินค้าเพิ่ม
อ๋อแต่อย่างงี้ก็คือเป็นการเสียเงินในทางที่ดี
ในทางที่ดี
ค่ะ
ไม่ แต่มันจะมีทางที่ไม่ดีเหมือนกันแต่เดี๋ยวจะบอกให้ฟังแต่ว่าทางที่ดีตรงนี้คือ ไปขยับขยายในเรื่องของธุรกิจ
ค่ะ
ทำให้ตัวเองนั้นมีความก้าวหน้าเช่นสมมุติว่า เฮ้ย product มันใหญ่ขึ้นต้องหาสถานที่ใหม่ต้องมีลูกน้องเพิ่ม แบบนี้มีโอกาสสูงมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุล
อืม
นะครับ และชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ถ้าไปใช้ทางที่ดีเมื่อกี้ผมบอกแล้วคือการขยับขยายธุรกิจ
ค่ะ
แต่ไอ้ราหูเนี่ยมันก็คือความลุ่มหลงแล้วมันไปอยู่ในเรือนคู่ครอง
อื
ชาวลัคนาราศีตุลระวังตัวเองนิดหนึ่งนะคะ
ม
ระวังมากๆเลยนะคะว่าปีหน้านี้จากปกติธรรมดานะครับจะกลายเป็น playboy playgirl นะครับ
อืม
ราหูเล็งรักเนี่ยดาวเสน่ห์มาดาวกามอารมณ์ก็มา
ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะหาความวุ่นวายใส่ตัวแต่เสน่ห์มันยั่วจนกูอดไม่ได้
อุ๊ย รุมเร้า
เป็น คนที่ปกติดีนี่แหละแบบว่าเป็นคนที่ อาจจะคุยกับคนอื่นปกติดีไม่ได้คิดอะไรแต่เมื่อดาวราหูมันเล็งรักทั้งกิเลสกำหนัด
ค่ะ
ทั้ง เรื่องเซ็กส์เรื่องทางเพศมันวิ่งเข้ามาหาไม่รู้ตัวด้วยอิทธิพลของราหู
อืม
ทำให้มีโอกาสจะ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพรรค์นี้ หรือถ้าลุ่มหลงมากกว่านั้นอาจจะเสียตังค์ได้นี่คือสิ่งที่ผมบอกกับน้องกันเมื่อกี้
อืม
ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะไปเจอคนคนหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โหคนนี้หนีไม่ออก คบไปคบไปอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้ว่าเรามีแฟนอยู่แต่อยากจะมีเราอยู่ในชีวิตอยากจะสร้างครอบครัวด้วย ต้องไปหาคอนโดหาอะไร
อ๋อจะเสียเงินกับอะไรพวกนี
เก็ตไหมเก็ตไหม ต้องระวังหรือ้ถ้าเกิดสมมติเราเป็นผู้หญิง แหมผู้ชายคนนี้ถูกใจเหลือเกิน
เปย์ พร้อมเพย์เลย
หรือไปชวนเข้ามาทำเป็นงานเป็นธุรกิจเป็นหุ้นส่วน
อืม
เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตโดยที่อาจต้องเสียต้อง สตุ้งสตังค์ด้วยนี่คือผมยกตัวอย่างให้ฟัง
อืม ค่ะ
แต่ชาวตุลต้องระวังสิ่งเหล่านี้ที่สุด เพราะว่าราหูทับกับมฤตยูเนี่ยไม่ธรรมดา แรง นะฮะมันหมายถึงเรื่องกิเลสกำหนัดเรื่องทางเพศเลยและยิ่งใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วระวังเรื่องเหล่านี้นำความร้าวฉานมาให้ โดยเฉพาะช่วงปลายปีคือกรกฎาสิงหากันยาตุลา แต่สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาอบอวลตลอดเพราะหนึ่งดาวพฤหัสเองก็ไปเป็นอริสติมันไม่ค่อยอยู่แล้ว
อืม
มันเหมือนกับบางทีเคยเป็นไหมว่าบอกกับตัวเองว่าจะพยายามไม่ยุ่งกับใคร ไปมาคนนี้มาสเปคเลย
เด็กมันยั่วอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
นั่นแหละนั่นแหละหรือบางคนแบบไม่คิดจะมั่วแต่ทั่วถึง
ค่ะ อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ื ม
นี่แหละคือสิ่งที่ผมจะติงชาวลัคนาราศีตุลไว้ดวงความรักที่เป็นความรักแบบ
ค่ะ
เซ็กส์หรือว่าเรื่องการอารมณ์สูงมาก
อืมอย่างงี้หักห้ามใจไม่ให้จุดไฟราคะขึ้นมาได้ไหมคะอาจารย์
ควรทำอย่างยิ่งแต่เมื่อราหูไปอยู่ในเรือนปัตตนิอยู่กับมฤตยู จะทำได้หรือ ตึงกันไว้ตรงๆ
ค่ะ
ดูเสียงผมจะทำได้หรือเพราะว่าดาวคู่นี้แรงจริง
อืม
ๆแล้วมันแรงในลักษณะสมยอมคือฝ่ายตรงข้ามก็โอเคไปกับเราด้วยทั้งที่รู้อยู่แล้วว่า ปัญหามัน มีโอกาสจะไปเจอแบบเนี้ยสูงมาก
งี้วิธีแก้หนูสามารถแบบอย่างงี้สมมุติหนูเป็นตุลนะคะอาจารย์หนูเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปลงทุนกับธุรกิจหมดเลยจะได้ไม่ต้องมีเงินเหลือไปเปย์คนอื่นอย่างงี้ได้ไหมคะ
ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี นั่นคือเราพยายามที่จะแก้ปัญหาคือไม่ให้เงินอยู่กับตัวเรา
ใช่
ดีมากแต่ด้วยอิทธิพลดวงดาวก็ขอติงไว้อีกครั้งหนึ่งว่าบางทีพอมันหน้ามืดขึ้นมา มันก็จะไปหาตรงอื่นมาเพื่อมาทำสิ่งนี้ได้เหมือนกัน
เอาสร้อยพี่ไป <laughs>
นะฮะนี่คือเราติงกันจริงๆเลยนะเพราะว่าแล้วไม่แน่เผลอๆอาจจะคนที่มาเกี่ยวข้องกันอาจจะมาอยู่ในเรื่องของงานในวงงานได้ด้วย
อ๋อ
เพราะมันอยู่ในเรือนปัตตนิไงหมายถึงความรักหุ้นส่วนแล้วก็คู่ครอง แล้วก็ดาวราหูเนี่ยนะ น้องการรู้ไหมเป็นดาวที่มาจากเรือนปุตตะ หมายถึงบริวารบุตรเรื่องเซ็กส์เรื่องความสุขทางเพศ โอ้โหดูแง่มุมไหนก็
จังๆ
จังๆนะฮะก็ขอติงไว้ที่ผมพูดทั้งหมดพยากรณ์ทั้งหมด
เจอแน่นอน
เราอ้างอิงจากดาวจริงๆแล้วเราต้องพูดในเรื่องจริงๆถ้าเราไม่ทำได้ชีวิตมันดี แต่ถ้าเนี้ยดาวมันมาแบบนี้ให้ทำยังไง
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชาวลัคนาราศีตุล
ค่ะ
ถ้าปกติเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว ปี665มีคู่เป็นเรื่องเป็นราวเพื่อให้ตัวเองหยุดเลย
หยุดได้ใช่ไหมคะ
ถ้า ควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่อย่างนั้นปีหน้าละกิ๊กเพียบ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจริงๆไม่ได้พูดเล่น นะคือแต่ว่าถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยหยุดตรงเนี้ยมีลูกไปเลยจบพอแล้วอันนั้นคือดี
อืม
เพราะว่าดาวราหูตรงนี้แปลความหมายอีกอย่างคือมันมาจากเรือนปุตตะหมายถึงลูกได้ นึกออกไหมฮะเหมือนกับยกตัวอย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหเพย์บอย
ค่ะ
มีแฟนไม่ซ้ำหน้าคบทิ้ง 2-3 คนมีความรู้สึกเบื่อแล้วอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่แน่นอนในชีวิตคบปุ๊บมีลูกเลยพอจบ
เหมือนมีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจ
ใช่แล้วก็มันจะได้ไปใส่ใจอยู่ไป concentrate อยู่กับเรื่องบุตรบริวารไม่ต้องเอาเวลาไป สมกึกสมกักอะไรอย่างนี้
รุ่มหลง
นะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีตุลแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องรวมๆในเรื่องของกิจการงานแล้ว มีความก้าวหน้าอย่างมาก
ค่ะ
มีความก้าวหน้าอย่างมากแล้วก็ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลปัญหาจุกจิกเรื่องงานจะค่อยๆเคลียร์ไปได้ในช่วงที่ราหูขยับย้ายแล้วก็พฤหัสย้ายคือ มีนาแล้วก็เมษาแน่นอนนะครับ